ค่ะก็โจทย์ข้อแรกนะคะก็ให้นักเรียนสร้างรูปแบบนะคะดังรูปที่หนึ่งเราเห็นรูปที่หนึ่งใช่ไหมคะมันก็จะมีวงกลมอยู่สามวงนะคะมีวงกลมที่ชื่อว่าวงกลม A ก็คือเป็นวงกลมที่ใหญ่ที่สุดนะคะและหลังจากนั้นก็จะมีวงกลม B แล้วก็วงกลม C เนี่ยเป็นวงกลมที่แนบในวงกลม A ใช่ไหมคะโดยที่นอกจากว่า B และ C จะแนบในวงกลม A แล้ววงกลม B และวงกลม C ก็ ก็วงกลมก็ก็แนบซึ่งกันและกันด้วยนะคะโอเคนะคะก็เริ่มต้นนะคะจุดศูนย์กลางของวงกลม A B และ C อยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกันอันนี้คือเงื่อนไขที่โจทย์ให้นะคะอ่าซึ่งถ้าเห็นเราเห็นจากภาพไม่ว่าจะเป็นรูปที่หนึ่งหรือรูปที่สองเนี่ยถ้าลากเส้นเส้นตรงผ่านจุด A B C นะคะสามจุดนี้ก็จะอยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกันนะคะสอง วงกลม B และ C เปลี่ยนขนาดได้หมายถึงว่าเดี๋ยวถ้าเกิดตอนจังหวะที่เราสร้างเสร็จนะคะเราสามารถปรับขนาดวงกลม B และ C ได้ด้วยนะคะ โดยขณะที่ขนาดของวงกลมทั้งสองเปลี่ยนไปนั้นหมายถึงว่าในขณะที่วงกลม B และวงกลม C เปลี่ยนขนาดนั้นนะคะ วงกลม A ต้องไม่เปลี่ยนขนาดหมายความว่าขนาดของวงกลม A ต้องเท่าเดิมนะคะ ข้อสามวงกลม B และ C เคลื่อนที่ไปรอบๆภายในวงกลม A ได้นะคะ ก็นึกภาพว่าจากรูปที่หนึ่งตำแหน่งของวงกลม B และวงกลม C นะคะ พอขยับเลื่อนนะคะตำแหน่งของวงกลม B แล้วก็ C เปลี่ยนไปนะคะหมายถึงว่านี่คือสิ่งที่เราต้องทำได้นะคะ ก็คือเช่นเปลี่ยนจากรูปที่หนึ่งไปเป็นรูปที่สองขนาดของวงกลมทั้งสามต้องไม่เปลี่ยนแปลงหมายถึงว่าขณะที่เราเลื่อนวงกลม B และ C รอบวงกลม A นะคะขนาดของวงกลมทั้งสามต้องเท่าเดิมนะคะสี่ให้เราสร้างปุ่มแสดงการทำงานการเคลื่อนไหวของวงกลม B และ C รอบวงกลม A อ่า <coughs> อันนี้ก็คือคำสั่งย่อยทั้งสี่ให้เราสร้างรูปตามเงื่อนไข ดังกล่าวนะคะ โอเคเดี๋ยวเริ่มต้นนะคะเริ่มต้นพออ่านโจทย์แล้วรู้สึกว่าง่ายหรือยาก ใครง่ายยกมือ ไม่กล้ายกเดี๋ยวกูกลัวกลัวให้ทำใช่ไหมไม่ต้องกลัวนะ มีไหม นึกถึงอ่ะนี่น้องน้องประถมนี่น้องประถมนะนี่ข้อสอบประถมศึกษานะ โอเคนี่กำลังแบบเปิดดูหน้าดูตากันอยู่นะ หลายคนที่ไม่เปิดกล้องเปิดกล้องได้นะ <coughs> นี่มีคะแนนเปิดกล้องด้วยนะเนี่ยเดี๋ยวครูเดี๋ยวครูจะแคปหน้าจอแล้วก็ถ่ายไว้ให้หมดเลยนะคะคาบไหนใครเปิดคาบไหนใครไม่เปิดนะ อ่าเพราะเราตกลงกันแล้วใช่ไหมอ่ะว่าเราจะเปิดกล้องเวลาเรียนต้องเปิดกล้องนะ เนี่ยยูไนตีฟารีดาวัชิรวิทย์ อ่า ใครอีกยังไม่เปิดอ่าโอเค อืม โอเคอ่ะโอเคได้ <coughs> ก็เริ่มต้นนะคะเดี๋ยวเราจะสร้างวงกลม A ขึ้นมาก่อนทีนี้เนี่ยตอนจังหวะสร้างวงกลม A นะคะ ครูก็จะไม่ฟิกขนาดเนาะก็ โอเคครูจะใช้เครื่องมือนะคะที่อยู่แถบด้านข้างเราเห็นใช่ไหมคะอันนี้ก็คือเครื่องมือ วงเวียนนะคะก็คลิกที่เครื่องมือวงเวียนนะคะแล้วก็ สร้างวงกลมหนึ่งวงนะคะ สร้างวงกลมหนึ่งวงก็ไม่ต้องให้เล็กเกินไม่ต้องให้ใหญ่เกินเล็กอย่างเงี้ยเราก็จะสร้างวงกลม B และ C ยากใช่ไหมคะแล้วก็ <coughs> ให้สร้างง่ายๆเราก็สร้างใหญ่ๆไว้ก่อนนะคะนี่ก็คือวงกลม A เราจะเห็นว่าตอนที่ครูหยิบเครื่องมือวงเวียนมานะคะ ก็จะมีจุดที่เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลม A ของของวงกลมเนี่ยติดมาถูกไหมคะ สองจุดอ่านี่จุดแรกแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือจุดที่อยู่บนเส้นรอบวงทั้งสองจุดนี้มีผลทำให้วงกลมมีขนาดเปลี่ยนแปลงได้นะคะ โอเค อ่ะแต่ว่าครูจะเลือกซ่อนจุดที่อยู่บนอะไรคะ อยู่บนเส้นรอบวงนะคะเดี๋ยวมันกลัวว่ามันจะกระทบต่อขนาดของวงกลมนะคะก็เลือกซ่อนจุดก็วิธีการก็คลิกนะคะเลือกที่จุดนี้นะคะอาจจะไปที่เมนูด้านบนก็คือเมนูแสดงผลแล้วก็เลือก ซ่อนจุดก็ได้นะคะ หรือนะคะง่ายกว่านั้นก็คลิกขวา นะคะแล้วก็เลือกที่ซ่อนจุดนะคะ โอเคเพราะฉะนั้นจริงๆตอนนี้วงกลมของเรานะคะก็จริงๆปรับขนาดได้แต่จะปรับขนาดได้ที่จุดเดียวก็คือจุดศูนย์กลางนะคะอ่ะคราวนี้เนี่ยครูจะตั้งชื่อจุดนี้ว่าจุด A ก็คือเป็นวงกลม A นั่นเองนะคะ โอเคได้วงกลม A มาแล้วนะคะ อ่า จากนั้นนะคะ เราต้องการวงกลม B และ C ใช่ไหมคะที่อยู่ภายในวงกลม A และต้องอยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกับวงกลม A ด้วยนะคะ อ่าก็ ก่อนอันดับแรกครูก็จะสร้างจุดหนึ่งจุดนะคะให้มาอยู่บนเส้นรอบวงของวงกลม A นะคะวางตำแหน่งไหนก็ได้นะคะปึ๊บนะคะ อ่า โอเคนะคะเพราะฉะนั้นจุดนี้ก็จะเป็นจุดกึ่งอิสระนั่นก็คือสามารถวิ่งได้นะคะบนวงกลม A นั่นเองแต่ว่าไม่สามารถทำให้วงกลม A เปลี่ยนขนาดได้ค่ะ จากนั้นนะคะครูก็ลากเส้นตรงนะคะก็ใช้เครื่องมือเขียนเส้นในแนวตรงแล้วก็เลือกที่เส้นตรงนะคะก็คือ มีหัวลูกศรสองทางนะคะ มีแอคโคนิดหน่อยเนาะ อ่ะ แล้วก็ ได้นะอ่ะต่อแล้วก็ที่ มีใครเปิดอยู่สองเครื่องใกล้ๆกันหรือเปล่า อ่ะเสียงหายไปละนะโอเคอ่ะก็เมื่อกี้เลือกที่เส้นตรงใช่ไหมคะ แล้วก็สร้างเส้นตรงเนี้ยค่ะ ผ่านจุด A อีกจุดหนึ่งก็คือ อ่ะให้มาวางลงบนจุดที่เราสร้างบนบนวงกลม A นะคะปึ๊บ เพราะฉะนั้นเส้นตรงเส้นนี้นะคะจริงๆก็ยังเป็นไงคะผ่านจุด A แต่ก็ยังเคลื่อนทิศทางของเขาก็เนี่ยเขาก็อยู่บนจุด A นะคะแต่ว่าทิศทางเนี่ยก็เปลี่ยนได้นะคะ อ่าโอเค อ่ะจากนั้นแสดงว่าวงจุด B แล้วก็จุด C จะต้องอยู่บนเส้นตรงเส้นนี้ถูกไหมจากที่โจทย์บอกนะคะ โอเคคราวนี้เนี่ยครูจะสร้างจุด B ได้ยังไงเออ วงกลมแต่ว่ามีมันมีเงื่อนไขว่า B และ C เนี่ยเป็นไงคะ ถ้าเราดูจากรูปเนี่ยมันต้องไม่ไม่ออกมันต้องไม่มีขนาดใหญ่กว่าวงกลม A ถูกไหม มันก็ยังต้องอยู่ในวงกลม A อ่ะก็คือถ้าเกิดเราไม่ทราบเราก็ต้องลองสร้างเนาะเริ่มต้นจากอะไรดี เริ่มต้นจาก หรือว่าเอาจุดอะไรก็ได้มาวาง ได้ไหมอ่ะอันนี้อาจจะว่าเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวครูสร้างส่วนของเส้นตรงนะคะ เชื่อมให้เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมเออเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลม A ก่อนนะคะแล้วก็อ่านครูซ่อนเส้นตรงให้จะได้ไม่ต้องมีหลายเส้นนะคะ ซ่อนเส้นตรง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราบอกว่าจุด B จะต้องเป็นจุดที่อยู่บนเส้นตรงเส้นนี้หรือว่าบนส่วนของเส้นตรงเส้นนี้อยู่ดีๆหยิบจุดไปวางได้ไหมคะ ได้ไหม เราคิดว่าได้ไหม ถ้าหยิบจุดไปวางคิดง่ายๆแล้วก็สร้างวงกลม ขึ้นมาหนึ่งวง ผ่านไหมอ่าทีนี้คำว่าสร้างวงกลมขึ้นมาหนึ่งวงเราอยากจะให้มันสัมผัสกับวงกลม A ก็ต้องเลือกใช่ไหมคะสองจุดอ่าเลือกคลิกหนึ่งจุดที่จุดศูนย์กลาง สองอีกหนึ่งจุดก็คือจุดที่อยู่บนเส้นรอบวง เพื่อจะไปสร้าง วงกลมที่สร้างจากจุดศูนย์กลางและจุดอื่น <coughs> ปึ๊บอ่า ทีนี้เราลอง อ่าเราลองเลื่อนวงเลื่อนจุดนี้ดูถ้าเราบอกว่าจุดนี้คือจุด B นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเลื่อนมันมันมีเงื่อนไขว่าเป็นไงคะ ตำแหน่งของจุด B เนี่ยมันมีผลต่อขนาดของวงกลม B ถูกไหม เพราะฉะนั้นแสดงว่าเราหยิบจุดไปวางบนส่วนของเส้นตรงเส้นนี้เลยไม่ได้ มันต้องมีเงื่อนไขอะไรเพิ่มเติม อ่า อันนี้เห็นแล้วนะคะว่าว่ามันจะต้องมีรายละเอียดมากกว่านี้เวลาสร้างวงกลม B นะคะ เพราะฉะนั้นจุดนี้เนี่ย ครูครูลบออกไปก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นให้เรานึกภาพว่าตอนที่เราสร้างวงกลม B หาจุด B อะค่ะ ถ้าจุด B ไปอยู่ตำแหน่งเดียวกับจุด A นะคะ วงกลม B ก็จะมีขนาดเท่ากับวงกลม A ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นแสดงว่าก็ต้องให้อะไรคะ เส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลม B เนี่ยมีค่าไม่เกินเนี่ย ครึ่งหนึ่งถูกไหมรัศมีของวงกลม A ถูกไหมคะอ่าเพราะฉะนั้นก็สร้าง ครูก็สร้างส่วนของเส้นตรงขึ้นมานะคะ เชื่อมระหว่าง จุดที่อยู่บน เส้นรอบวงของวงกลม A กับจุด A นะคะ จากนั้นก็หยิบหนึ่งจุดนะคะมาวางบนนี้ ปึ๊บ พอหยิบหนึ่งจุดมาวางบนนี้ปึ๊บ ความพิเศษของจุดนี้คือนะคะ จุดนี้จะเลื่อนนะคะ ตำแหน่งที่จุดนี้อยู่เนี่ยนะคะก็สามารถอยู่ในส่วนของแค่อะไรคะรัศมีใช่ไหมด้านนี้ถูกไหมคะ จากจุดปลายถึงจุด A เท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถ้าระยะ จุดนี้นะคะไม่ได้เกินจุด A เพราะฉะนั้นขนาดของวงกลม B ก็จะไม่มีขนาดใหญ่กว่าวงกลม A นึกออกไหมคะ อ่าเพราะฉะนั้นครูจะตั้งชื่อจุดนี้ว่าจุด B นะคะ อ่าจากนั้นก็ทำเหมือนที่เหมือนที่เราสร้างวงกลมเมื่อตะกี้นะคะก็คือเราต้องการเงื่อนไขที่บอกว่า อ่าเราต้องสร้างการสร้างวงกลมนี้โดยให้จุดศูนย์กลางคือจุด B และอีกหนึ่งจุดที่อยู่บนวงกลมที่จะสร้างขึ้นใหม่คือจุดนี้นะคะ แล้วเราก็ไปสร้างวงกลมที่สร้างจากจุดศูนย์กลางและจุดอื่นนะคะ อ่า ทีนี้ลองดูนะคะเพราะฉะนั้นแสดงว่าวงกลม B จะมีขนาดใหญ่ที่สุดก็คือมีขนาดเท่ากับวงกลม A นั่นเองถูกไหมคะ อืม โอเคอ่ะได้วงกลม B มาละนะคะคราวนี้ขอวงกลม C ได้ไหม ตอนนี้ A กับ B เป็นจุดที่อยู่บนแนวเส้นตรงเดียวกันถูกต้องตามเงื่อนไขนะคะคราวนี้อีกวงหนึ่งที่เราจะสร้างเนี่ย ถ้าคิดได้แล้วก็อยากจะตอบก็เปิดไมค์ได้เลยนะคะ อ่า ก็เป็นไงคะก็จะต้องสร้าง ให้ แสดงว่าในส่วนที่เหลือเนี่ยมันต้องเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลม C ถูกไหมคะ อ่านะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ครูก็จะลาก สร้างส่วนของเส้นตรงเพิ่มนะคะ เห็นไหม โอเคนะคะนึกออกไหมคะอ่ะก็คือสร้างส่วนของเส้นตรงนะคะ ให้อยู่บนให้อยู่บนส่วนของเส้นตรงเดิมเนี่ยนะคะให้อยู่บนเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลม A นะคะก็คือเริ่มต้นจากจุดนะคะ ที่อยู่บนเส้นรอบวงของวงกลม B นะคะ กับจุด ที่อยู่บนวงกลม วงกลม A นะคะอ่ะ ก็พอเราได้ระยะทางตรงนี้ขึ้นมาถูกไหมคะเราก็สร้างวงกลม C คราวนี้เนี่ยจุดศูนย์กลางของวงกลมวงนี้นะคะ ก็ต้องเป็นจุดกึ่งกลางของส่วนของเส้นตรงเส้นนี้ถูกไหม อ่าเพราะฉะนั้นทีนี้เนี่ยเราจะวางจุดแบบ เขาเรียกว่าสุ่มๆเอาเนี่ยมันไม่ได้แล้วนะคะต้องสร้าง จุดกึ่งกลางนะคะ อ่าพอสร้างจุดกึ่งกลางเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นนะคะเราก็จะสร้างวงกลมนะคะก็ใช้จุดกึ่งกลางตรงนี้ละค่ะเป็นจุดศูนย์กลางของวงกลม C นะคะหรือจุดนี้ก็คือจุด C นั่นเองอ่ะตั้งชื่อก่อน จากนั้นนะคะ เราก็ไปเลือกอีกหนึ่งจุดที่อยู่บนวงกลมนะคะก็คือจุดนี้ แล้วก็ไปที่เมนูสร้างเหมือนเดิมนะคะแล้วก็เลือก วงกลมที่สร้างจากจุดศูนย์กลางและจุดอื่นปึ๊บเข้าไป อ่า อ่าทีนี้เป็นไงคะ วงกลมสามวงนี้นะคะก็คือ A B และ C จะมีจุด A จุด B และก็จุด C อยู่บนแนวเส้นตรงเดียวกันตามเงื่อนไขถูกต้องนะคะ เงื่อนไขที่สองก็คือวงกลม B และ C เปลี่ยนขนาดได้ เปลี่ยนขนาดได้ไหมคะ เปลี่ยนได้ โดยขณะที่ขนาดของวงกลมทั้งสองเปลี่ยนไปขนาดของวงกลม A เป็นไงคะ เท่าเดิมเนาะวงกลม A ต้องมีขนาด บกเท่าเดิมนะคะถูกต้องนะคะ แล้วก็ข้อสามตามโจทย์ก็คือวงกลม B และวงกลม C เคลื่อนที่ไปรอบๆภายในวงกลม A เพราะฉะนั้นเรายังจำจุดนี้ได้ไหมคะจุดนี้เป็นจุดที่เราหยิบมาวางบนวงกลม A ตั้งแต่แรกถูกไหมเพราะเขาเพราะเพราะอย่างนั้นเนี่ย จุดนี้นะคะจึงเป็นจุดกึ่งอิสระก็คือสามารถเนี่ยค่ะ เคลื่อนไหวได้บนวงกลม A เลยนะคะเพราะฉะนั้นจุดนี้ก็เป็นจุดที่ทำให้วงกลม B และวงกลม C เคลื่อนที่ไปรอบวงกลม A นะคะอ่ะ ทีนี้มีเงื่อนไขว่าขณะที่วงกลม B และวงกลม C เคลื่อนที่ไปเนี่ย ขนาดของวงกลมทั้งสามต้องไม่เปลี่ยนแปลงอ่าซึ่งก็ถูกต้องนะคะ อ่าเพราะฉะนั้นยังขาดอีกหนึ่งข้อที่เราต้องทำเพิ่มก็คือ ให้เราแทนที่เราจะใช้มือค่ะ จับเมาส์แล้วก็หมุนไปแบบนี้นะคะ ก็ให้เราเป็นไงคะ ให้เราสร้างปุ่มขึ้นมา ปุ่มหนึ่งนะคะเป็นปุ่มการทำงานที่ทำให้วงกลม B และวงกลม C เคลื่อนที่ไปรอบวงกลม A นะคะเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวขอเก็บงานก่อนก็คือครูจะซ่อน ซ่อนส่วนของเส้นตรงนะคะ ซ่อนส่วนของเส้นตรงอันนี้ใช้ครูใช้ ที่คีย์บอร์ดนะคะกด คอนโทรล H นะคะเพื่อ ก็คือคำสั่งซ่อนนั่นเองนะคะ จุดนี้ก็คือจุดตัดจะซ่อนซ่อนก็ดีเหมือนกันเนาะ อ่าโอเค อ่าจุดนี้ก็ซ่อนได้ปึ๊บ อ่าแล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนสีวงกลมสักหน่อยนะคะ จะเปลี่ยนให้ตรงกับอะไรนะสีตามโจทย์ก็ได้ก็คือวงกลม C เนี่ยจะเป็นสีแดงใช่ไหมคะ เราก็คลิกเลือกที่เส้นรอบวงนะคะ แล้วก็ไปที่เมนูแสดงผล นะคะแล้วก็เลือก ใช้เส้นหนาเส้นหนา สีแดงสีแดง โอเคอ่ะก็ วงกลมนี้เป็นสีน้ำเงินหรือจะคลิกขวาก็ได้นะคะ เส้นหนา สีน้ำเงินปึ๊บ ครูเปลี่ยนให้เป็นเส้นหนาแล้วก็สีเขียวเหมือนเดิมนะคะอ่าโอเคปึ๊บปึ๊บถูกต้องนะ ได้ตามเงื่อนไขเป๊ะนะคะ ขาดหนึ่งคำสั่งก็คือเราต้องทำให้เราต้องสร้างปุ่มแสดงการทำงานให้จุดนี้ค่ะ เขาหมุนไปรอบวงกลม A ให้ได้นะคะเพราะฉะนั้นมันจะมีปุ่มอยู่ก็คือวันก่อนเนี่ยตอนที่ครูแนะนำเมนูนะคะที่เมนูแก้ไขนะคะมันจะมีคำว่าปุ่มแสดงการทำงานเห็นไหมคะ อ่านะคะวิธีการนะคะก็คือเราอยากจะ อ่าจัดการกับปุ่มไหนแล้วก็คลิกนะคะอย่างเช่นครูจะสร้างปุ่มการ แสดงการทำงานโดยให้จุดนี้นะคะเคลื่อนไหวไปบนวงกลม A ครูก็คลิกเลือกที่จุดนี้นะคะแล้วก็ไปที่เมนูแก้ไข เลือกที่ปุ่มแสดงการทำงาน แล้วก็การเคลื่อนไหว อ่ะคลิกเลยนะการเคลื่อนไหว อ่ะโอเคนะคะ รายละเอียดนะคะอาจจะชื่อไม่เหมือนกันก็ได้นะ จุดชาร์ปของครูชื่อจุดชาร์ปสามนะคะก็คือจะหมุนทวนเข็มนาฬิการอบๆวงกลม A ก็คือวงกลมชาร์ปหนึ่งอัตราเร็วปานกลางอันนี้คือถ้าเราไม่ปัดปรับเปลี่ยนอะไรก็คือจะเป็นไปตาม option นี้นะคะ แต่ถ้าเกิดเราบอกว่าโอเค ทวนเข็มมันก็มีให้เลือกอีกนะจะเลือกทวนเข็มนาฬิกาตามเข็มนาฬิกาหรือไปทั้งสองทิศทางหรือแบบสุ่มนะคะ ก็ตรงนี้ไม่ซีเรียสคือโจทย์ไม่ได้กำหนดว่าต้องการตามหรือทวนแต่โจทย์แค่บอกว่าให้มันให้เขาเคลื่อนไหวได้ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นก็ เลือกอะไรก็ได้ตรงนี้เวลาสอบสมมุตินะตรงถ้าตรงไม่ได้ระบุก็ให้แค่เคลื่อนไหวก็เลือกทิศทางเอาเองนะคะ ปานกลางก็พอเนาะอัตราเร็วมันจะมีช้าปานกลางเร็วแล้วก็อื่นๆเพราะว่าอื่นๆก็คือให้ระบุ ให้ระบุอัตราเร็วเองนะคะ ตอนนี้ครูเลือกแบบปานกลางอัตราเร็วที่เขามีให้ก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าให้ง่ายขึ้นนะคะเราก็จะไปเปลี่ยนชื่อป้าย ตอนนี้สังเกตว่าไอ้ที่หน้าจอ เจ เอส พี ของเราเนี่ยนะคะมันจะมี แถบข้อความที่บอกว่าการเคลื่อนไหวจุดถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เปลี่ยนชื่อมันก็จะชื่อปุ่มตามนี้นะคะแต่ถ้าเกิดเราต้องการเปลี่ยนชื่อเราก็ไปเลือกที่ป้าย แล้วก็เปลี่ยนชื่อให้มันสอดคล้องกับการกระทำของปุ่มนี้นะคะเช่นบอกว่าอ่ะ เคลื่อนอะไรคะ ใช้คำว่าอะไรในนี้ อ่า เคลื่อนที่วงกลม B และ C รอบวงกลม A อะไรอย่างเงี้ยนะคะคือพูดให้สื่อนะคะอาจจะยาวนิดนึงแต่ว่า อ่ะ เคลื่อนที่ วงกลม B C รอบ วงกลม A อย่างเงี้ยนะคะอ่า แล้วก็รูปแบบเราก็เลือกได้อันนี้ก็คือแบบอักษรนะคะ อ่า ก็ของครูก็ไม่ได้ฟิกอะไรแต่ว่าเอาขนาดให้ใหญ่หน่อยละกันเวลาเลือกปุ่มอ่ะ สีก็เลือกได้นะคะอย่างเช่นอ่ะเอาสีอะไรดีอ่ะสีเขียวอย่างเงี้ย อ่ะ จะให้ตัวอักษรเป็นตัวหนาไหมนะคะอืม สมมติไอ้ตรงนี้ก็แล้วแต่เราเลยนะคะครูกดตกลง แล้วก็โอเค อ่ะ ชื่อปุ่มก็ใหญ่มากนะคะ ก็ปุ่มนี้ชื่อว่าเอ่อเป็นปุ่มที่แสดงการเคลื่อนที่วงกลม B และ C รอบวงกลม A อ่ะอยากจะลองใช้งานปุ่มไหมแล้วก็กดนะคะปึ๊บ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นมันจะทำหน้าที่ให้จุดนี้ค่ะจุดจุดที่เราเลือกเมื่อตะกี้นะคะ เคลื่อน เคลื่อนไหวไปรอบรอบวงกลม A นะคะ อ่า จริงๆคำสั่งปุ่มแสดงการทำงานตรงนี้นะคะมันจะมีสองฟังก์ชันที่คล้ายๆกันก็คือการเคลื่อนที่แล้วก็การเคลื่อนไหว อ่าตอนนี้เป็นการเคลื่อนไหว การเคลื่อนไหวหมายถึงนะคะเรามีหนึ่งจุดแล้วเรามีเหมือนกับมีรางอ่ะมีเส้นทางให้จุดนี้ค่ะเดิน ซึ่งเส้นทางในที่นี้ก็คือเส้นรอบวงของวงกลม A นะคะอ่าสำหรับการเคลื่อนที่เดี๋ยวค่อยเจอสถานการณ์ต่อไปก็คือ มีสองจุดแล้วให้จุดหนึ่งเคลื่อนที่ไปหาอีกจุดหนึ่งอันนั้นเราจะใช้คำสั่งการเคลื่อนที่นะคะเดี๋ยวค่อยๆสอนไปเรื่อยๆนะคะอ่า โอเคผ่านเนาะ ถ้าเราอยากจะให้หยุดแล้วก็เป็นไงคะมาคลิกที่เดิมคลิกที่ปุ่มปุ๊บอ่านะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเวลาถามว่างานงานข้อนี้เสร็จสมบูรณ์หรือยังคะ อันนี้คือข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง สมบูรณ์ไหม สมบูรณ์แล้วนะคะเพราะว่ามีสี่ข้อย่อยเราทำตามคำสั่งทุกอย่างแล้วนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเปรียบไปว่าข้อนี้คือข้อสอบของเรานะคะแล้วเวลาครูมาตรวจสมมติเวลาครูมาตรวจงานใช่ไหมคะครูก็จะเปิดไฟล์ของเราขึ้นมาแล้วครูก็จะตรวจสอบตามเงื่อนไขที่ครูให้อย่างเช่นหนึ่งจุด เอ บี ซี ต้องเป็นจุดที่อยู่บนแนวเส้นตรงเดียวกันเพราะฉะนั้นครูก็จะลากเส้นเชื่อมอย่างเช่นครูก็เลือกสองจุดแล้วครูก็ไปอะไรคะ ไปสร้างเส้นตรงอย่างเงี้ย ปึ๊บ อ่าถ้าสามจุดนี้อยู่บนเส้นตรงเดียวกันแสดงว่าเงื่อนไขแรกเราทำผ่านแต่ถ้าเกิดมีจุดหนึ่งแบบ ไปอยู่เกือบเกือบเฉียดเฉียดอ่าหรือไม่ได้อยู่บนแนวเส้นตรงเดียวกันก็ก็ตกตั้งแต่เงื่อนไขแรกนึกออกไหมก็ก็พลาดเลยนะคะอย่างนี้เป็นต้นอ่า หรือ นะคะคำสั่งที่สองนะคะครูก็จะเช็คว่าเป็นไงคะ เนี่ยตอนที่จุด B B กับ C ปรับขนาดเนี่ยขนาดของวงกลม A ต้องเท่าเดิมนะอ่าเท่าไหมแล้วก็สามก็คืออะไรคะ มีปุ่มแสดงการทำงานให้ครูหรือเปล่าอ่าอย่างเช่นมีแค่รูปแต่ไม่ได้โชว์ปุ่มแสดงการทำงานนะคะเพราะฉะนั้นทุกข้อย่อยก็จะมีคะแนนหมดนะคะอ่าเพราะฉะนั้นก็เวลาทำก็อ่านโจทย์ให้ดีแล้วก็ทำตามเงื่อนไขที่โจทย์ต้องการให้ครบถ้วนนะคะอ่าอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ อ่า ยากไหมคะ